สวัสดีครับทุกท่าน ไม่ได้พบกันสนานเลย ตอนนี้ผมโอเคขึ้นแล้วครับ ขอบคุณกำลังใจของทุกๆท่านมากเลยนะครับ และขอบคุณที่คอยอยู่เคียงข้างกันมาตลอด วันนี้ผมกลับมาแล้ว วันนี้ผมมาพร้อมกับเรื่องราวที่น่าสนใจ ทุกคนมารับชมพร้อมๆกันนะครับ ถ้าพร้อมรับชมกันแล้วเราก็ไปรับชมกันเลย Let's go
เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อสมัยผมเรียนอยู่ม.5 ที่จังหวัดขอนแก่น ตอนนั้นเป็นช่วงปิดเทอมใหญ่ โดยผมจะมีเพื่อนบ้านเป็นคุณลุงคนหนึ่ง แกเป็นอาจารย์สักยันต์ที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียง เนื่องจากดูจากที่ลูกศิษย์มาสักกับแกแล้ว ก็ค่อนข้างมีจำนวนมากเลยทีเดียว แต่วันหนึ่งจู่ๆลุงแกก็ล้มป่วยเป็นโรคอัมพาตแบบว่าขยับไม่ได้ทำได้เพียงพูดอย่างเดียว เวลานอนลูกชายแกก็จะคอยพลิกตัวให้ทุกๆ 2-3 ชั่วโมง และหลังจากวันที่คุณลุงล้มป่วยก็ผ่านมาอีกไม่นาน จนตกดึกคืนหนึ่ง ผมรู้สึกปวดฉี่ขึ้นมา เวลาตอนนั้นราวๆเกือบเที่ยงคืนเห็นจะได้ ผมลุกออกมาฉี่ข้างกำแพงบ้าน เพราะว่าผมไม่ค่อยอยากเข้าไปฉี่ในห้องน้ำตอนกลางคืน และผมก็ทำแบบนี้มาตั้งแต่เด็ก มันก็เลยติดเป็นความเคยชิน ติดเป็นนิสัย พอผมฉี่เสร็จ ผมก็กำลังที่จะเข้าไปในบ้าน แต่หางตามันก็เหลือบไปเห็นหลังบ้านของคุณลุงที่ป่วย ลืมบอกไปครับ หลังบ้านของแกจะอยู่เยื้องๆกับหน้าบ้านผม ผมเห็นคุณลุงกำลังทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ ด้วยความสงสัย ผมก็เลยเดินเข้าไปถามคุณลุงดู เพราะผมค่อนข้างจะสนิทกับแกมากพอสมควรเหมือนกัน
อ่าลุงลุง ลุงทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ลุงแกสะดุ้งเล็กน้อย และก็หันมามองที่ผม
อ๋อ กำลังทำกับข้าวนะหลานชาย กำลังก้อยเนื้อเลย มากินด้วยกันไหม
คุณลุงตอบ
อ๋อ ไม่เป็นไรอะครับผมจะนอนแล้วล่ะครับ
พอผมพูดจบ ผมก็เดินกลับเข้ามาในบ้าน ผมก็เปิดไฟตรงตู้เย็น กะว่าจะดื่มน้ำสักหน่อย และแล้วผมก็ต้องชะงักหยุดอยู่ตรงหน้าตู้เย็น แล้วคิดขึ้นได้ว่า
เฮ้ย ลุงแกป่วยขยับไม่ได้ไม่ใช่เหรอวะ
แล้วเมื่อกี้มันคืออะไรวะ หรือว่าอาการลุงดีขึ้นแล้ว เฮ้ย หรืออะไรวะเนี่ย ผมคิดในใจ ผมคิดไปต่างๆนานา แล้วตอนนั้นเอง จู่ๆ ก็มีมือหนึ่งมาแตะที่ไหล่ผม ผมสะดุ้งสุดขีดเกือบจะร้องออกมาแล้ว แต่พอหันไป มือนั้นก็กลับกลายเป็นมือแม่ของผมเอง และแม่ผมก็ถามว่าผมนั้นไปไหนมา ผมก็เลยตอบท่านไปว่า
ผมออกมาฉี่ครับ แล้วผมเห็นลุงข้างบ้านที่ป่วย แกกำลังนั่งทำกับข้าวอยู่หลังบ้าน ก็เลยเดินไปคุยกับแกนิดหน่อยนะครับ
เมื่อแม่ผมได้ยินดังนั้น แม่ก็ถึงกับหน้าซีดเลย และรีบบอกผมว่า
นี่ ต่อไปนี้ตอนดึกๆ ห้ามออกไปฉี่คนเดียวนะ ห้ามไปที่บ้านนั้นคนเดียวด้วย ถ้าปวดฉี่ให้เรียกพ่อกับแม่ไปเป็นเพื่อน ตอนเนี้ยไปนอนได้แล้วล่ะ
ผมเองก็งงๆกับคำพูดของแม่ว่ามันยังไงกัน และคิดว่าพรุ่งนี้ว่าจะไปเยี่ยมแกด้วยสักหน่อย ผมก็เลยเดินขึ้นไปเข้านอน พอรุ่งเช้า ผมก็รีบลุกขึ้นไปทำธุระส่วนตัวจนเสร็จเรียบร้อยทุกอย่าง และก็ชวนพ่อกับแม่ไปเยี่ยมลุงคนนั้นด้วย พ่อก็งงว่าทำไมผมถึงต้องรีบร้อนกระวนกระวายขนาดนี้ ก็ให้ทำยังไงได้ล่ะครับในตอนนั้น คนมันอยากจะรู้ทุกอย่างไปหมด ว่าลุงคนนั้นเขาสรุปเดินได้หรือเปล่า พอผมไปถึงบ้านลุง ก็เรียกลูกชายของแกออกมา
พี่ออสครับ พี่ออส พี่ออส พี่ออสอยู่ไหมครับ ผมมาเยี่ยมคุณลุงครับ
ผมตะโกนเรียกพี่ออสไปสักพัก และไม่นานพี่ออสก็ออกมาเปิดประตูให้ และพูดกับพวกเราว่า อ้าว มาพร้อมหน้าพร้อมตากันเลย เข้ามาข้างในก่อนครับ เข้ามาข้างในก่อน
แล้วคุณลุงเป็นยังไงบ้างครับพี่ออส
ผมถามพี่ออส อ๋อ ก็เหมือนเดิมละ พี่ออสตอบกลับผมมา
แต่เมื่อคืนนี้ ผมเห็นลุงแกนั่งทำกับข้าวอยู่หลังบ้านนะครับพี่
ผมพูดจบ พี่ออสก็หัวเราะ มันจะเป็นไปได้ยังไงกันล่ะ พ่อพี่ยังขยับตัวไม่ได้อยู่เลย แล้วจะลุกไปทำกับข้าวได้ยังไง เอ็งนี่เล่นมุกเก่งนะเนี่ย <laughs>
แต่ว่าเมื่อคืน
ไม่ทันที่ผมจะพูดต่อ แม่ก็ส่งสายตาจิกมาทางผม เหมือนกับเป็นการบอกในๆว่าให้ผมนั้นหยุดพูดได้แล้ว แล้วผมก็มองไปตรงที่ที่ลุงเขานอนอยู่บนเสื่อ ลุงแกไม่มีการไหวติงใดๆทั้งสิ้นครับ จากนั้นผมและครอบครัวก็ขอตัวลากลับบ้าน แต่ก่อนที่ผมจะเดินออกมาถึงหน้าบ้านพี่ออส ผมก็อดที่จะเหลียวหลังมองลุงแกไม่ได้ ผมจึงหันหลังกลับไปมอง และผมก็ได้เห็นคุณลุงที่นอนขยับไม่ได้ แต่ตอนนี้แกกลับผงกหัวลุกขึ้นมาหันมามองผม และส่งยิ้มให้ผมด้วย ผมนี่ถึงกับอึ้งไปเลยครับ สายตาของคุณลุงดูน่าขนลุกมากๆแม่ผมเห็นผมอึ้งอยู่เหมือนกับเห็นอะไรจึงรีบจับแขนผมแล้วกระชากให้เดินตามกลับบ้านไปให้ไวที่สุด และพอถึงบ้านพ่อบอกให้แม่ไปเอาพระมาแขวนคอให้ผมในทันที และพูดว่าอย่าไปยุ่งกับมันลูกเดี๋ยวมันจะเอาร่างมึง เมื่อผมได้ยินดังนั้นผมก็ตกใจ และได้ถามพ่อออกไปว่าลุงแกเป็นปอบเหมือนที่ผมเคยดูในละครหรือ แล้วพ่อก็ตอบผมกลับมาว่า มันไม่ใช่ปอบหรอกลูกมันเป็นวิชาของพวกเล่นของทางเขมรพอร่างกายมันพยุงสังขารของตัวเองไม่ไหวแล้วมันจะหาร่างอยู่ใหม่มันเป็นเดรัจฉานวิชาซึ่งผิดกฎตามธรรมชาติมึงห้ามไปอยู่ใกล้ลุงคนนั้นอีกนะห้ามให้มันแตะเนื้อแตะตัวห้ามดื่มกินของที่มาจากบ้านหลังนั้นเด็ดขาด หลังจากนั้นมาผมก็ทำตามที่พ่อแม่บอกทุกอย่างแล้วที่แปลกคือพี่ออสแกชอบทำกับข้าวเอาน้ำมะพร้าวมาให้ที่บ้านผมอยู่เสมอแกบอกว่าลุงเป็นคนบอกให้เอามาให้บ้านผมก็รับไว้นะครับแต่พ่อผมมักจะแอบเอาไปทิ้งเสมอ แล้วไม่นานณกลางดึกคืนหนึ่ง ผมก็ปวดฉี่อีกแล้วทุกอย่างเหมือนเดิม และในขณะที่ผมยืนฉี่อยู่ข้างกำแพงบ้านนั้น ผมก็มองไปเห็นบ้านลุงเหมือนเดิม แล้วผมก็สังเกตเห็นขนไก่ปลิวว่อนเลย มันเหมือนไก่กำลังโดนถอนขนอยู่ถึงเห็นดังนั้นตอนนั้นผมก็ไม่ได้กลัวนะครับแต่ว่าผมอยากรู้มากกว่า ผมเลยค่อยๆย่องไปกะว่าจะดูให้รู้เรื่องไปเลยว่ามันคืออะไรกันแน่ และผมก็ค่อยๆเดินเดินและค่อยๆย่องย่องย่องค่อยๆชะโงกหน้าขึ้นมา และ ผมก็เห็นลุงแกกำลังถอนขนไก่อย่างบ้าคลั่งปากแกแยกเขี้ยวคางดัง และน้ำลายแกก็ยืดเป็นทางดวงตาสีแดงก่ำ ผมเห็นแบบนั้นก็เลยค่อยๆวิ่งอ้อมไปหน้าบ้านแล้วตะโกนเรียกพี่ออส
พี่ออดพี่ออด
ไม่นานนักพี่ออสแกก็เปิดประตูออกมาในสภาพงัวเงียและถามว่า เอ้ยมีอะไรวะมาเรียกดุกดุกดุนดุนโอ้ยพี่ก็จะนอนเนี่ยเอ้ย ผมเลยบอกให้พี่ออสไปดูที่หลังบ้านแก และแกก็ทำหน้าเซ็งๆแบบว่า อะไรของมันวะประมาณนั้น แล้วแกก็เดินไป ตอนนั้นผมจ้องลุงที่นอนอยู่บนเสื่ออย่างไม่ละสายตา สักพักพี่ออสเดินกลับมา และหน้าของแกนั้นซีดเผือกยังเห็นได้ชัดเลยครับ แล้วแกก็บอกผมว่าปะกลับบ้าน เดี๋ยวพี่จะไปส่ง ผมก็พยักหน้ารับ แล้วก็เดินกลับบ้านไปโดยมีพี่ออสเดินไปด้วย โดยไม่มีใครพูดอะไรกันตลอดทางเลยล่ะครับ พอรุ่งเช้า แม่มาปลุกผม แล้วบอกผมว่า
นี่ ลุงข้างบ้านแกตายแล้วนะ สงสัยแกจะหาร่างใหม่ได้แล้ว ดีนะที่ไม่ใช่เอง แม่ก็เป็นห่วงกลัวว่าลุงเขาจะเอาร่างเองไปซะอีก
พูดจบ แม่ก็มากอดผมแล้วเรื่องราวก็ได้จบเพียงเท่านี้ครับ ส่วนวิชานั้น ผมพอได้ยินมาว่า วิชาของลุงแกเป็นอวิชาแขนงหนึ่งของทางเขมรครับ เป็นวิชาที่ไม่ยอมให้ตัวเองตายแบบธรรมชาติ แม้ร่างกายหยาบจะหมดสภาพไปแล้ว แต่จิตใจนั้นยังคงอยู่ จากนั้นเขาก็จะหาร่างของคนอื่นไปเป็นที่อาศัย พร้อมๆกับดวงวิญญาณของเจ้าของร่างร่างนั้น คืออาศัยอยู่ในร่างเดียวกัน แต่มีสองวิญญาณอาศัยอยู่ร่วมกัน เรื่องราวทั้งหมดก็มีประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับฟังตั้งแต่ต้นจนจบด้วยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ